เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็น10มหากลางนะเอาไปเคโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง10เต็มจอดอกนี้ยังไง ล่า10เมตรนี้เท่าไหร่เอา 3,100 ไปดิครับ เอาแตกหมื่นไปแล้ว ชูหม่องชัววันนี้อยู่ควายตังกู Channel เช่นเคยอยู่กับ Way of the Q Lane ของค่าย PG โอเควันนี้เราเปิดหัวไปที่55เอาเลขเอาฮาเลขเอาฮาเผื่อจะได้ตังค์นะโอเคแต่เราวันนี้จะปั่นไปที่30นะ ดอกแรกเป็นไงไปอะเอาได้อยู่อะได้อยู่ไหมผักจ๋าโอ้โหแปลงร่างเป็นกบแล้วจะเอาอะไรไปเปลี่ยนเป็นวายครับเนี่ย เอาไปได้ไหมไปไหม K Q โอเคฮะช็อตแรกเอาไปต่อครับไปต่อ ชักจะไงฮะชักจะหงอชักจะเหงาชักจะง่อยหรือเปล่าวันนี้มันอยากไปจริงเอาสวย เต็มจออย่างนี้โอ้โหรู้เรื่องเลยครับ10มาไหมเอา อะไรจะแตกแต่จังหวะแรกไหมโอ้ได้อยู่ก็ได้อยู่อะก็ได้อยู่อะครับผม A ไปอีกดีครับผม ขาด A แถว4ทุยแถว5เปิดหัวมาต้นเกมสวยๆอย่างนี้ก็เอาเรื่องดีครับผม สุรางวัลก็โตไปที่676นะทุกคน ยังไง ยังไง อย่ามาทีเดียวอย่ามาเงียบๆอย่ามาเอ้า อะไรครับเนี่ย scatter 5ดอกปัดโถ เป็นเรื่องแล้วครับคุณท่าน นาทีเศษๆเข้าโบนัส โอ้โหมาวะมาวะวันนี้ยังไงก็ต้องมาวะ ควายตังกู Channel แจ้งเกิดอีกแล้ว แม่ถ้าเข้าเหมือนช็อตแรกที่เข้าไปนั้นในช่วง free spin นะกระพือพูดเลย เอาเปลี่ยนไว้ได้ไหมเปลี่ยนไว้ได้ไหมเอาเปลี่ยนไว้อย่างสวย ตัวแพงมาเลยกบเกิดไปช่องอีกช่องเดียวกบมาได้ตัวถูกแต่ก็ยังไปได้อยู่ อะไรครับเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนไว้อีกแล้ว เป็นไงดอกเดียว 4,200 ดอกนี้ combo ชุดแรกไปที่ 6,000 แล้วไหม จะ 6,000 แล้วดอกแรกจะไป 6,000 แล้ว อะไรนี่อะไร ช็อตนี้เข้ามา 5,700 รู้เรื่อง free spin ฟรีอีกหนึ่งทีลิ้นพันเลยจังหวะแม่แตกเยอะแตกหน่อยไม่ได้ลิ้นพงลิ้นพัน เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเป็น10มหากลางนะเอาไปเคโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง10เต็มจอดอกนี้ยังไง ล่า10เมตรนี้เท่าไหร่เอา 3,100 ไปดิครับ เอาแตกหมื่นไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้แตกหมื่นไปแล้วเหลืออีก8ทีซะด้วยเอาละเอาละ เอาละมีกำลังใจเลยดอกเดียวดอกนี้ แตกไปแล้ว 9,000 นะครับทุกคน คูณ25ด้วยขอช็อตใหญ่ๆช็อตนึง ทิ้งเยอะแล้วฟรีทิ้งเยอะแล้วโอ้โห ยังไงขาดเจแถวแรกมันก็มีเปลี่ยนให้สวย เอาดอกนี้เป็นไง เล็กๆน้อยๆเก็บไปที่375นะโห K ได้อยู่ เอาเก็บไปอีก1,000 A แถว3 A แถว2ถ้ามี A นะแตกหนักก็ A แพงนะเกมนี้ A ก็แพงอยู่ แล้วยังไงต่อ อีก2ที อีกสักช็อตได้ไหม เปลี่ยนสีมา เปลี่ยนสวยๆมา J ดอกคู่ J ดอกคู่มาไหม J ดอกคู่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย แม่ถ้าเข้าเต็มจอช็อตนี้รู้เรื่องคูณ34อ่ะโอเคครับผม ยังไงก็สบายสบายโอ้โห เปิดยอดไปที่555จังหวะนี้แตกไปที่ 10,000 บวกนิ่มๆครับภายในเวลาแค่3นาที ดอกเดียวดอกนี้เน้นๆ โอ้โห โดนใจวัยรุ่น แต่อย่าลืมนะวัยรุ่นทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์กันมา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม